เมาฉ่ำยำบันเทิง
เรียกได้ว่าเป็นลูกทุ่งสาวเจ้าเสน่ห์ที่มีแฟนคลับเพียบสำหรับสาวมีนตรา แต่ใครจะคาดคิดล่ะคะว่ากว่าจะโด่งดังเหมือนทุกวันนี้ชีวิตเธอพลิกผันเป็นสิบตลบ แถมเจอดราม่าว่อนเน็ต บอกเลยค่ะว่ายิ่งกว่าละครหลังข่าว นาทีนี้เชื่อว่าคอเพลงลูกทุ่งต้องเคยได้ยินชื่อของมีนตราอินทิรา ศิลปินรุ่นใหม่หัวใจอีสานผ่านหูแน่นอนค่ะ การันตีความปังความดังได้จากยอดวิวเกือบร้อยล้าน แถมเพลงฮิตเพียบ ล่าสุดเจ้าตัวได้ไปโปรโมทซิงเกิลใหม่ในรายการคุยแซบโชว์ พร้อมถือโอกาสพาทุกคนนั่ง time machine ย้อนเวลาวัยเด็ก ที่ฝ่าฟันชีวิตจากคุณหนูบ้านรวย กลายเป็นคุณหนูตกสวรรค์ ต้องเดินสายร้องเพลงหาเงินเลี้ยงครอบครัวโดยสาวมีนตราเผยว่าตอนเด็กค่อนข้างมีฐานะ อาจจะไม่รวยเข้าขั้นมหาเศรษฐี แต่ก็อยู่แบบสุขสบาย มีพี่เลี้ยงคอยดูแล แต่ชีวิตก็ต้องพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะเจอพิษเศรษฐกิจ ช่วงฟองสบู่แตก กระทบกับงานทางบ้านอย่างหนัก ทำให้ล้มละลาย จากที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่โต ก็ต้องย้ายไปอยู่กระต๊อบ แต่โชคดีที่ชอบร้องเพลงทำกิจกรรม คุณครูเลยเห็นแวว ส่งชื่อไปประกวดร้องเพลง และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้าตัวมีช่องทางหาเงินมาจุนเจือครอบครัว แต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นไปทุกอย่าง เพราะกว่าจะเดินทางไปประกวดร้องเพลงแต่ละครั้ง สาวมีนตราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตัวเมือง เพื่อไปขึ้นรถบ้านครูที่สอนร้องเพลง ซึ่งประกวดแต่ละครั้งจะได้เงินไม่กี่พัน ไม่พอค่าเทอมอยู่ดี แถมแข่งก็ไม่ได้ชนะทุกเวที ช่วงนั้นเลยต้องปากกัดตีนถีบแบบสุดๆ พอได้ย้ายมาอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ สาวมีนตราก็ตัดสินใจเรียนกศน.และเลือกทำตามความฝันในการเป็นนักร้อง แต่ย้ายมาอยู่กับแม่ไม่ทันไร เจ้าตัวก็ต้องย้ายออกมาดูแลตัวเอง ภาพที่จำได้ก็จะเป็นเด็กสาววัย สิบหก สิบเจ็ด ต้องไปร้องเพลงที่ร้านอาหาร ส่งเสียทั้งตัวเองและครอบครัว จากนั้นสาวมีนตรามีโอกาสลงประกวดรายการแฟนทีวี เซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่หนึ่งปี แต่เพราะยังเด็กและหลายๆอย่างไม่พร้อม ก็เลยต้องโบกมือลา แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมแพ้ ตัดสินใจประกวด The Voice รายการแข่งขันร้องเพลงชื่อดังของไทย จนเริ่มเป็นที่รู้จัก ทั้งนี้ชีวิตเหมือนจะพุ่งแต่ก็ไม่พุ่งตามที่หวัง เพราะสาวมีนตราได้เกิดความสับสนว่าตนถนัดเพลงสตริงหรือเพลงลูกทุ่งกันแน่ แต่พอได้กลับบ้านเกิดที่อุดรได้เห็นท้องทุ่งนา ความเป็นต่างจังหวัดบรรยากาศที่คุ้นเคย ก็คิดได้เลยว่าตัวเองเป็นสาวลูกทุ่งดีๆนี่เอง ก็เลยตัดสินใจกลับมาประกวดเวทีลูกทุ่ง แต่ชีวิตยังมีอุปสรรคได้อีก ปล่อยเพลงมาเหมือนจะดี ทั้งติดหนึ่งมาแรงใน YouTube แถมเป็นไวรัลใน TikTok คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่างานต้องซุกคิวต้องแน่น แต่ดันมาเจอโควิดสกัดดาวรุ่ง ช่วงล็อกดาวน์พอดี ทุกอย่างมันก็เลยดาวไปด้วย ดังนั้นกว่าจะมีชื่อเสียงเพลงติดหูแฟนๆได้ ก็ผ่านอะไรมาไม่ใช่น้อย พอโล่งอกเรื่องเพลงแล้ว สาวมีนตรายังต้องเจอดราม่าแต่งตัวโป๊จนถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียล ซึ่งเจ้าตัวได้ถือโอกาสแจ้งว่าวันนั้นเป็นงานในลาวตนเลยใส่ชุดประมาณนั้น เดิมทีชุดจะปิดหน้าอกนิดนึง แต่พอร้องไปด้วยยกมือไปด้วย ชุดก็เลยรั้งขึ้นมา ทั้งๆที่มีการเซฟอย่างดี แต่เพราะเวทีอยู่สูง มุมภาพเลยค่อนข้างโป๊ซึ่งหลังภาพถูกปล่อยออกไปก็มีกระแสลบโจมตีเพียบ มีคอมเมนต์แรงๆประมาณว่า ขายเสียงหรือขายอะไรกันแน่ หรือจะด่าแรงลามไปถึงพ่อก็มี แบบว่าตอนไปประกวดเห็นพ่อไปด้วย แต่ตอนนี้พ่อตายแล้วหรอถึงไม่มีใครมาดูแล ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงดราม่าขนาดนี้ ฟังแล้วก็มีจุกอยู่เหมือนกัน โห เรียกว่าสู้มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ใครจะไปคิดว่าเบื้องหน้าที่สวยหรูของนักร้องสาวคุณภาพจะฝ่าดราม่ามาขนาดนี้ เก่งสุดๆไปเลยค่ะ ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้นักร้องสาวมีนตราด้วยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ